วันนี้นะคะเราจะมาทำสลัดโอลิเวียนะคะ อันนี้อันดับแรกเราก็ต้มไก่ก่อนนะคะ ก็จะใช้อกไก่นะคะ แล้วก็ใส่ใบ bay leaf เนาะ and salt ใส่เกลือไหม
Salt.
ใส่เกลือด้วยนิดหน่อย
With leaves.
โอเคนะคะ แล้วก็ต้มให้สักพักหนึ่งอะค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้มอย่างอื่นต่อค่ะ
อร่อย
เราก็จะต้มมันฝรั่งกับแครอทนะคะ โอเค เราก็จะมาแกะเปลือกมันฝรั่งนะคะ อะไรนะ
That's why you should. It's just clean, like it's not something special.
ที่รัก เออ
Because
เออ นี่
actually we wait, it's not cook this day. Wait after.
โอ้ย you not wait ละ
Wait for tomorrow.
<laughs> กิน tomorrow เหรอ
Can do tomorrow. No?
Oh my god.
Prepare everything can do because it's hot. How to cook?
Ah,
ใช่ไหม
really?
ใช่
Oh my god.
Can prepare. First prepare everything and after can cook next day.
<laughs> You tell me tomorrow you want to eat borscht.
Yes. Borscht daytime. Salad night time.
<laughs> And what you want to eat today?
กินคนได้
แล้วก็ปอกแครอทต่อนะคะ อันนี้เขาไม่ได้ปอกเปลือกตั้งแต่ตอนแรกเหมือนกันนะคะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว ปอกทั้งร้อนๆนั่นแหละค่ะ เออ มือใคร เออ นั่น ปอกแล้ว ปอกแล้ว มันร้อน กันยิ่งกว่าอะไรอีกนะคะ ร้อนไหม
From it wrong.
ร้อนนิดน้อย
Can wait next day.
Cannot wait ค่ะ hungry already.
Hungry. In cow.
ไม่มีอะไรกินไงก็มี only one.
Like it's not fast. It's not fast. Have to wait.
เออ จะกินพรุ่งนี้ เออ คนเรา อ่ะ หั่นไปเลยค่ะ
It's not correct.
น้อยๆ
I just
ที่รัก ว่ายูไม่เข้าใจ ยูไม่เคยเข้าใจไอเลย จริงๆ น้องแครอทค่ะ แครอทนะ it's not rabbit.
Carrot.
<laughs>
ไม่ใช่ rabbit.
เออ ไม่ใช่ rabbit, but this one is rabbit กินไง
Yeah, rabbit king.
ใช่ rabbit กินแครอท You remember
Rabbit king.
only rabbit.
Salted cucumber. Salted.
แตงกวาดอง
Yeah, salted. But we don't have salted.
ทำไมยังไม่ซื้อล่ะ
Where to buy?
มี แมคโครก็มี
Macrame?
ท็อปก็มีใช่
Salted? I never see.
จริงเหรอ
Gin.
จริง
Never see salted.
อ่ะก็หั่นไปเลยนะคะ ปกติเขาจะใช้แตงกวาดองนะคะ อันนี้เราก็ใช้แตงกวาสดนางบอกว่าแมคโครไม่มี เออ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ คือฉันหิวแล้วนะคะ คัดได้ คัดไปเลย ตามสไตล์ที่ต้องการนะคะ แล้วก็เราก็จะมาหั่นไก่นะคะ ตามสไตล์ ชอบแบบไหนหั่นแบบนั้นค่ะ อันนี้คุณเขาก็จะหั่นแบบนี้นะคะ
It's better.
เปลี่ยนมีดก่อนค่ะ ใช้ทำไมมีดเล็กอ่ะ เปลี่ยนองศาอ่ะ พัดไปเลยค่ะ
We do some cube, small cube, small parts.
เล็กๆ หั่นเล็กๆพูดสิ
Left, left,
หั่น
and left.
Yes นี่จะเป็นถั่วนะคะ น่าจะเป็นถั่วลันเตาเนาะ หน้าตาน้องประมาณนี้นะคะ เทน้ำออก ชิมไปหนึ่งกลุ่มนะคะ อร่อยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะผสมเลยนะคะ ใส่ไปเลย ใส่มันลงไปค่ะ
Oh, maybe have to put water.
<laughs> อีกแล้ว
It's small.
<laughs>
It's not too much.
ใส่เพิ่ม โอเค ตอนแรกบอกว่าเยอะไปนะคะ ทีนี้พอมาเห็นในหม้อก็คือ น้อยไปค่ะ ใส่ไปเลย เอาหั่นให้เรียบร้อย ใส่ลงไปให้หมดนะคะ ต่อไปอะไรคะ next
It's
ไก่ค่ะ ต่อไปก็ไข่ค่ะ
I need to
อืม
More egg. Three.
ใช่ ใส่ถั่วค่ะ นางบอกว่าใส่ไข่น้อยเกินไปนะคะ นี่คือนางทำให้กินสองคนเหรอ <laughs> You do is a lot. เยอะมาก How to กิน อ่ะ แล้วก็คลุกนะคะ คลุกคลุกคลุกผสมกันไปเลย หนึ่งหม้อนะคะ กินกันสองคนให้ตายเถอะ จะกินคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย
คนเดียว
เออ
คนเดียวกินได้ If you make him.
ฮะ
You make him?
กิน
If it's a lot.
ใช่ มันเยอะมากที่รัก ทำไมยูทำเยอะจังเลยอ่ะ
Can share with this food.
Yes, maybe give for visit. ใส่เกลือด้วยนะคะ นิดหน่อย แล้วก็ผสมให้เข้ากัน หน้าตาก็น่าทานอยู่นะคะเนี่ย อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ผสมกันมาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็เราจะแยกนะคะ ใส่มายองเนสทีหลังนะคะ ใส่มายองเนสลงไปแล้วก็คลุกคลุกคลุกแบบนี้นะคะ หน้าตาน้องก็จะประมาณนี้ค่ะ
You can put pachlau a little bit on top.
อือหือ
You want to do.
โอเค แล้วก็ใส่ผักชีลาวลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูคุณดีวันนี้เป็น สลัดโอลิเวียค่ะ สีสันได้อยู่นะ อร่อยนะคะบอกเลย